วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนอ่าแผ่นเลเซอร์เครื่องปริ้นนะครับ เพื่อนๆเคยเป็นไหม เครื่องปริ้น HP ตรงนี้มันขึ้น อี สาม นะครับ เตือน เวลาเรากดปุ่มอ่า Restart สีมันก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ เพราะว่ามันขึ้น อี สาม อาจจะเป็นตรงแผ่นเลเซอร์มันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปริ้นที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นเครื่องรหัสเครื่องมันก็ สองเจ็ดสองสอง นะครับ ผมก็จะมาแกะดูแผ่นเลเซอร์นะครับ อ่าสำหรับในการขั้นตอนการแกะของมันก็ จะมีน็อตอยู่ตรงข้างหลัง ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัว และข้างล่างตรงนี้ ข้างล่างประมาณนี้อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สองตัว อ่าสำหรับเครื่องตัวเก่าหรือเครื่องของเพื่อนๆบางเครื่องก็อาจจะมีอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณสองตัวเหมือนกัน อ่าผมก็จะมาแกะดูเลยนะครับ ผมก็จะทำการแกะเลยนะครับ อ่ะ ก่อนจะทำการแกะเพื่อนๆก็ต้องปิดเครื่องให้มันสนิทหรือถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับ เพื่อเกิดการไฟรั่วหรือไฟช็อตเราได้นะครับ นี้เราก็ปิดเครื่องแล้ว อันนี้ผมก็ได้ทำการแกะแล้วนะครับน็อต อันนี้ผมก็จะแกะขึ้นมาเลย ผมได้ทำการแกะไปแล้วเราก็จะมาลื้อกันเลยนะครับอ่าเพื่อนๆก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ ตรงนี้มันจะมีเส้นอยู่ระหว่างสอง สองอันด้วยกันเส้นสีขาว เพื่อนๆก็ดึงอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ นี้ผมก็จะทำการถอด ผมทำมือเดียว มันก็ยุ่งยากหน่อยนะครับ อ่าอันนี้ผมก็จะดึงขึ้นเลยนะครับ เส้นนี้ดึงขึ้นเลยครับ นี่แล้วก็ออกมาเลย ที่มันเป็นตรง อี สาม ตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าอ่ามันชำรุดหรือมันเก่าแล้วนะครับ เราวันนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนใหม่ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะหายไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องกดดีๆนะครับ แต่สำหรับ ถ้ามันชำรุดแล้วเราผมก็จะดึงดึงออกมาเลย ผมใช้มือเดียวก็ จะลำบากหน่อยนะครับ นี่ ผมก็จะดึงมาแล้วนะครับ นี่ผมก็ดึงออกมาเลย นี่ผมก็จะแกะออกมา แกะยากนิดนึงนะครับ เพราะผมใช้มือเดียว หรือถ้าเพื่อนๆซื้อใหม่ก็สามารถ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ได้แล้วครับ นี่ นี่ครับ ตัวเซ็นเซอร์ของผมก็จะมีรอยขีดขวัดนิดนึงนะครับ เพราะมันใช้การเยอะ พอสมควรนะครับ ผมใช้งานมันหนักครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนตัวใหม่ เส้นใหม่เลยครับ นี่ ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อ จากแอป Lazada ครับ อันนี้ก็จะเป็น รหัสที่ผมสั่งซื้อนะครับ HP จี ที ห้าแปดหนึ่งศูนย์ จี ที ห้าแปดสองศูนย์ นะครับ ผมก็จะขอตัวไป ติดตั้งแป๊บนึง แล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกบางเลี้ยงอะไรบ่อยๆเดี๋ยวเกรงใจ บางแอบคิดอะไรกับอีเดือนปะเนี่ย ที่แบบหน้าไม่เห็นจะเลี้ยงหนูมีบ้างเลย อันนี้ไอเดือนมันอยากกินขอนะบาง มึง กูว่าไอ้เฮียนี่แม่งหัวแน่ เขาว่าทำไมเห็นมึงมา ดีเลย อย่าบอกนะว่ามึงมีอารมณ์ร่วมกับมึงอะ มึง อีกนิดนึงก็จะเปิดเทอมแล้วมึงไม่อยากจ่าย ก็เงินที่พ่อมึงลูก เอาถุงกลางไว้เข้าหัว
เราก็อย่าเพิ่งขันน็อตนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ลองเช็คดูนะครับว่ามันปริ้นได้หรือเปล่า
ยังไม่ไปเออกูรู้แล้วเย็นนี้กูมาหาใหม่นะไปหาได้ อย่าเอามาดมรู้ไหมคะ มันไม่ดี แล้วพี่ชอบกับพี่แปมจะดมทำไม ตอนแรกพวกพี่ไม่รู้ พอพวกพี่รู้มันไม่ดีพวกพี่ก็เลิกแล้ว กินโค้กอร่อยกว่าตั้งเยอะ เชื่อพี่ อะไรไหมคะ ไม่กินก็ ไม่ยกให้มันไปอ่ะเปล่าเงินของอีเดือนนู่นฮะอีเดือนเนี่ยนะ
เห็นไหมครับเพื่อนๆ หายไปแล้ว ตรง อี สาม หายไปแล้วครับ เพราะว่าผมได้เปลี่ยนตรง อ่า <coughs> แผ่นเซ็นเซอร์มันหรือแผ่นเลเซอร์มันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการลองปริ้นดูนะครับ ลองใส่กระดาษดู นี่ผมก็ได้ใส่กระดาษไว้แล้วนะครับ กดหนึ่งลองปริ้น ผมใส่กระดาษแป๊บนึงนะครับ ใส่ไปสักแผ่นหนึ่งก่อน นี่ก็ โอเคแล้วครับ แผ่น สำหรับ เปลี่ยนแผ่นเลเซอร์วันนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ